เมื่อตัดก้านกิ่งของตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมา นี่อยู่นี่ อ้าว จัดไป ว่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใบตาล ตัดไม่ได้ง่ายเหมือน กิ่งทั่วไปนะครับ มันจะเป็นใบเลื่อยครับเนี่ย ต้องเลาะออกก่อน เลาะสองข้างเสร็จแล้วค่อยจับ มีที่จับแล้วก็ตัด ถ้าตัดไปแล้วโดยที่ไม่เลาะออกนะครับ มือจะโดนบาดจาก ก้านของใบตาลมันคมมากๆเลยครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ เหตุที่เสร็จไวก็เนื่องจากว่าตรงนั้นจะมีรังแตนอยู่นะครับ ต่อยไปหนึ่งตัวนะครับ รู้สึกซาบซึ้งเหลือเกิน แสบไปถึงทรวงเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้โห รังแตนอยู่ตรงนั้นครับผม มองอาจจะไม่เห็นแล้วครับผม รังแตนอยู่ข้างใน อยู่ในซอกเลยครับผม อยู่ตั้งนานไม่ต่อยนะครับผม ใบสุดท้าย ต่อยได้ลงอย่างไวเลยครับ <laughs> โอ้โห เมื่อปี 2 ปีที่แล้วยังอยู่ตรงประมาณนี้อยู่เลย เนี่ย 3-4 ปีแล้วขนาดนี้แล้วครับผม ใบเยอะใบหนา ก็จะเอาแค่กิ่งก้านตรงข้างล่างนี่แหละออก เพราะว่ามันคลุมลงมาข้างล่าง เผื่อเวลาเราทำงานหรือ ทำไร่ทำอะไรกันมันไม่สะดวกนะครับ ใบมันอาจจะโดน เกี่ยวเอา ก็เลยตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ นี่แหละครับที่ท่านเห็น งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม เดี๋ยวมาดู โอ้โหครับ ตอนนี้สวยงามจริงๆเลย เนี่ยตัดแต่งแล้วนะครับผม มองมาฝั่งขวานิดหนึ่งครับ นู่นเห็นแล้วครับดวงจันทร์ครับ นี่นะครับดวงจันทร์ น่าจะเกือบ 15 ค่ำแล้วครับ อีกไม่กี่วันนะครับผม นี่ครับผม ด้านทิศตะวันออกบ้านป่าเขว้าครับ ตรงนี้มีมันทั้งนั้นเลย โอ้ยมันสวยงามครับ ยาวไปเลยครับ นู่นตะวันใกล้ตกดินแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะ 4 โมงกว่าๆครับผมให้ชมบรรยากาศบ้านป่าเขว้า เก็บแล้วครับ ตอนนี้ข้าวโพดที่ท่านเห็นสวยงามนะครับ เคยเสนอไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เก็บเรียบร้อย ไม่ต้องใช้แรงงานคนแล้วครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีเครื่องจักรแล้วครับ แทนคนได้แล้วก็ไวด้วย เก็บประมาณไม่ถึงวันนะครับเนี่ย 20 ไร่ประมาณนี้เก็บไม่ถึงวันเสร็จแล้วนะครับ ทันสมัยมากๆเลย แต่เมื่อก่อนนั้นต้องใช้แรงคนนะครับ ต้องเขาเรียกว่าต้องขอแรงไม่ขอแรงก็คือจ้างครับ จ้างเขาคนนี่ก็บางทีก็มีบ่นมีอะไรมั่งครับ ไม่เหมือนรถจักรรถจักรไม่มีบ่นนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ไปได้ทันทีเลยครับ ขอให้มีน้ำมันนะครับ ลุย ยิ่งทำได้เร็วได้รับตังค์ไวครับ นี่แหละมันไวอย่างนี้สมัยนี้ โอเคเลยครับผม ให้ชมบรรยากาศบ้านป่าเขว้านะครับ ตอนนี้ทุ่งโล่งมากๆ ให้ดูข้างบนมีเมฆโอ้ย ขาวครับสวยงามจริงเลย นี่บรรยากาศบ้านๆของเรา ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ